สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีน สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2565 ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณไว้อีกครั้งค่ะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเลือกไพ่ในการเปิดพลังงานพื้นดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ที่จะอ่านทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นค่ะ พลังงานไพ่ของชาวมีนนะคะ ท่านได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่ The Hangman ได้ไพ่ The Lover 5 เหรียญ เป็นความรักที่ค่อนข้าง เขาบอกความรักอมตะก็ได้นะคะ แบบนี้นะ1 ดาบ 1 ไม้ 1 ดาบ แล้วก็ 9 เหรียญ ราชาไม้ 10 เหรียญ The Hermit อาจารย์มองว่าเป็นความรักที่เป็นอมตะ แต่เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวไพ่อย่างเงี้ยนะคะทำไมถึงว่าอย่างนั้นอ่ะเรามาดูพลังงานไพ่ที่ ขึ้นมาสื่อถึงอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่นักบวช เป็นไพ่แห่งการเสียสละ หมายเลข5 เหรียญนี่คือการเสียสละคือการปล่อยนะคะ การปล่อยแบบ เข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรม ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บปวดทรมาน แต่เพื่อคนที่ตัวเองรักมีความสุขท่านปล่อยอ่ะ นะนี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่าความรักระหว่าง Lover กับ Devil ต่างกันนะ Lover นี่เป็นความรักที่ไม่ได้ว่าจะ เห็นแก่ตัว ขอให้คนที่ตัวเองรักมีความสุขตัวเองก็มีความสุข ไม่ได้ที่จะแบบว่าเธอไม่ได้ ฉันไม่ได้ เธอก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้น ใครก็เอาไม่ได้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเป็น passion ของความรักที่มีคุณธรรม เป็นความรักในเชิงอุดมคติก็ได้นะคะ อาจารย์มองเป็นพลังงานที่ จริงๆใครที่อยู่ในบทบาทของบูชาความรักจะเข้าใจเลย passion แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ของชาวมีน จึงสื่อถึงว่าตอนนี้ปัญหาความรักของท่านอาจจะมีเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาแปลได้2ประเด็น1นะคะ กรณีที่1ท่านคบหากันมานาน อาจจะเป็นคู่รักคู่สามีภรรยาหรือเป็นแค่คู่รัก หรือเป็นคนรักอะไรก็แล้วแต่แหละ คือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่แล้วนะคะอาจจะมีเรื่องของ ความเป็นวิบากกรรม อาจารย์มองวิบากกรรมที่เข้ามาทำลายความสัมพันธ์นะคะมันเป็นเรื่องของกรรมเข้ามาทำให้ ความรักของท่านเนี่ย มันเขาเรียกว่า ไปต่อก็ยากอยู่ก็ลำบากมันก้ำกลืนฝืนทนอะไรประมาณนี้อยู่นะในที่สุดแล้วชาวมีนเหมือนจะตัดสินใจบอกว่าโอเค ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจ ฉันหรือผมนะอยู่ที่คุณเป็นมีนหญิงหรือมีนชายหรือเพศที่3ก็ได้ ฉันหรือผมนะ หรือชาวมีนเองโอเคตัดสินใจให้ปล่อย คุณปล่อยค่ะ ปล่อยไปคุณไปเริ่มต้นกับคนที่คุณคิดว่าเขา มีค่ามีความสำคัญกับคุณมากกว่าฉันมากกว่าผมก็ไปได้ ไม่เขาเรียกไม่อาฆาตพยาบาทฉันก็มีความสุขถ้าคุณจะเลือกแบบนั้นต่อให้ฉันทุกข์แต่ก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งก็คือเห็นคนรักมีความสุขฉันผมก็มีความสุขด้วย มันก็จะ ออกอาการประมาณนี้ไพ่นะคะ ก็จะเป็นแนวนี้หรืออีกแนวนะคะเพราะว่ามันเป็นดวงภาพรวม ท่านเองนั่นแหละที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีพันธะอยู่ แล้วเป็นยังไงท่านอาจจะไม่รู้ในตอนแรกนึกว่าเขาโสด นึกว่าเขาเลิกกันแล้ว แต่ตอนนี้ท่านทุกข์มากท่านไม่อยากทำร้าย ชีวิตคู่ของคนอื่นท่านไม่ได้อยากที่จะเป็นมือที่สามไม่ได้อยากที่จะถูก ตราหน้าว่าไปแย่ง ของรักของคนอื่นนั่นเองนะคะคุณธรรมในใจเนี่ยมันทำลาย ความรู้สึกของท่านอย่างมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ตัวชาวมีนจะตัดสินใจคือการปล่อยวางเลยค่ะ The Hermit 5 เหรียญ9 เหรียญปล่อยวางก็คือปลดปล่อยไปฉันไม่ยื้อแย่งผมไม่ยื้อแย่งเมื่อคุณยังมีคุณของคุณไพ่ครอบครัวนะคะ10 เหรียญขึ้นมา ยอมถอยออกมา ยอมให้คนนี้เป็นอิสระ จงเลือกคนนั้นเถอะอย่ามาเลือกฉันเลยอย่ามาเลือกผมเลย ก็คล้ายๆแบบยอมอะยอมแพ้ก็ได้ยอมที่จะเสียสละนั่นแหละค่ะไพ่จะขึ้นประมาณนั้นนี่คืออาการไพ่เลยนะ อาการไพ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยมันก็แปลว่าน้อยใจผู้ใหญ่น้อยใจในที่ทำงาน ฉันทำให้ตายทำไมเหมือนปิดทองหลังพระไม่เห็นความสำคัญ ประมาณนั้นก็ได้ในที่สุดท่านอาจจะเป็นฝ่ายที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่ท่านทำอยู่ก็ได้ นะคะถ้าแปลเรื่องงานนะคะ มันก็แปลได้นะความหมายมันไพ่มันจะอ่านเรื่องราวออกมาได้ทั้งหมดทุกเรื่อง นะคะมันอาจจะอ่านได้ลึกกว่านี้แต่ขออ่านแค่นี้ก่อนในระดับหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์โอเคเรามาเจาะจากไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ขอถอดไพ่ ด้านชาว ราศีมีนก่อนความคิดความรู้สึกของท่านตอนนี้นะคะ พลังงานไพ่ของชาวมีน1เหรียญค่ะ คนมีคู่ก่อนนะ Wheel of Fortune อัศวินถ้วย5ถ้วย The Fool เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์อ่านเมื่อกี้แหละค่ะว่า คือท่านเนี่ยนะคะ ยอมปลดปล่อยให้คนนั้นเป็นอิสระให้เขาไปเริ่มต้นใหม่ประมาณนั้นเลยนะคะ1เหรียญ The Fool ต่อให้ท่านเจ็บท่านก็เก็บความเจ็บปวดรวดร้าวไว้ในใจท่าน พยายามที่จะไม่แสดงออกให้คนรักรู้ด้วยนะว่าตัวเองทุกข์พยายามที่จะสร้างภาพให้แบบว่าโอเคฉันอยู่ได้ผมอยู่ได้ไม่มีคุณผมก็อยู่ได้ฉันก็อยู่ได้แต่ลึกๆแล้วมันน้ำตาตกในไพ่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะออกอาการประมาณนี้นะคะก็คือยอมเป็นฝ่ายที่เสียสละเพื่อคนรักจะได้มีความสุข ไพ่จะบอกอย่างนั้นเสียสละเพื่อคนรักนะคะจะออกประมาณนั้นเลย ขอฝ่ายคนรักของชาวมีนค่ะ ฝ่ายคนรักของชาวมีนไพ่ Lover ที่จริงแล้วอ่ะเขาก็ยังรักท่านอยู่มากเขารู้สึกทุกข์ ใจ ราชินีเหรียญ ไพ่ พระสังฆราชแล้วก็ห้าไม้นะอาจารย์มอง จริงๆอ่ะเขาไม่อยากเสียท่านไปเขาแค่ถ้าเป็นกรณีที่ ท่านเป็น คนมาก่อนเนาะเป็นคนที่ผูกพันกันมานานนะยิ่งทำให้เขาหนักใจมากเพราะท่านเนี่ยคือคนสำคัญในชีวิตเขามากที่สุด เขาไม่อยากที่จะให้ท่านต้องตัดสินใจแบบนี้เขาไม่อยากสูญเสียท่านเพราะเรื่องของมือที่สามอย่างเงี้ยเขาอาจจะขอเวลานะอาจารย์มองขอเวลาก่อนขอเวลาฉันเคลียร์ปัญหาขอเวลาผมเคลียร์ปัญหาอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์แบบนี้หรือแม้กระทั่งท่านมาทีหลังก็ตามเขาก็ยังจะบอกว่า ถ้าวันไหน เรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องออกมาที่ เป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่ายอ่ะอาจารย์มองแบบมันจะต้องยึดหลักคุณธรรมเพราะมันขึ้นไพ่พระสังฆราชนั่นคือตัวเขานะเขาก็น่าจะมีคุณธรรมพอสมควรคนรักของชาวมีนนะ ขอไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ไพ่5ดาบ9ไม้4เหรียญ ตีวิว 8 เหรียญ ถ้าขึ้นแบบนี้อาจารย์มองอย่างนี้นะว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะเลิกยาก นะคะแค่มันอาจจะต้องเหมือนกับแบ่งเวลามากกว่านะ แบ่งเวลาให้ทั้งสองฝ่ายอะนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์มองอย่างนี้ถ้าคุณมาก่อนเนี่ยแน่นอนคุณยังเป็นคนสำคัญและเป็นสิ่งที่เขาต้องให้เกียรติและก็ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาไม่ปล่อยคุณแน่นอนนะยังผูกพันกันอย่างนี้ยังรับผิดชอบยังอะไรแต่ถ้าคุณมาทีหลังคุณก็ยังต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เปิดไม่ได้นั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นการจะจบอยู่หรือไม่จบนะคะอาจารย์มองว่ามันน่าจะอยู่ที่ตัวชาวราศีมีนที่จะต้องตัดสินใจจริงๆนะ นี่เป็นดวงภาพรวมนะคือคนของคุณไม่ยอมปล่อยคุณนะคะส่วนตัวคนนั้นเขาอาจจะปล่อยได้แต่เขาอาจจะต้องให้ความรับผิดชอบกับฝ่ายนู้น อาจารย์มองความรับผิดชอบเกิดขึ้นประมาณนี้เหตุการณ์มันอยู่ที่ ตัวท่านเนี่ย ขอเพิ่มก็ได้ค่ะเพื่อความเคลียร์เนาะจะเลิกกันได้จริงไหมหรือว่าจะยังอยู่แบบที่ไพ่ขึ้นแบบนี้ขออีกครั้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะว่าอาจารย์พยากรณ์ไม่สุดเนาะโอเค เดี๋ยวค้างคาในใจ หนึ่งถ้วย The Hermit เด็กถือไม้ อัศวินไม้ เจ็ดถ้วย ถ้ามองอย่างนี้นะอาจารย์มองอย่างนี้นะว่า จริงๆแล้วท่านปล่อยวางชาวมีน หนึ่งถ้วย การให้ชีวิต กับตัวคนรักคือท่านปล่อยคือท่านเดินออกมาที่ไพ่เก้าหมายเลข9 The Hermit นี่แหละ Princess of Wands แล้วก็ อัศวินเหรียญท่านมีความรู้สึกว่า ไม่ต้องมาคิดมากหรอกฉันทำใจได้ผมทำใจได้ในเมื่อ คุณมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วเนี่ยในเมื่อคุณได้ไปเหมือนมีปฏิสัมพันธ์หรืออะไรก็ได้ ก็เป็นสิ่งที่ คุณต้องการเข้าไปเหอะอะไรก็ยังเป็นอย่างนั้นสรุปแล้วอาจารย์ถึงมองอะคนที่จะเลิกเนี่ยมันเป็นตัวชาวมีนนะที่จะตัดสินใจมากกว่า นะคะเพราะท่านเองก็เหมือนกับนั่นแหละเจ็ดถ้วยคือเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่ามีจินตนาการในเรื่องของความรักที่มันเชิงเพ้อฝันหรือแนวที่แบบ เป็นอุดมคติ นะคะเพราะฉะนั้น ยอมให้คนรักมีความสุข ถึงแม้ตัวเองจะทุกข์ในใจแต่จะไม่แสดง ความอ่อนแอให้คนรัก หรือใครเห็นน้ำตานะเนี่ย เจ็บก็อยู่ในใจของตัวท่านเองนั่นเองนะคะไพ่จะบอกประมาณนั้นโอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างค่ะคนโสดชาวมีน ไพ่ Chariot The Magician Temperance เด็กถือเหรียญ4ดาบ ขอพลังงานเพิ่มอีก5ใบนะคะ Chariot Strength Devil Emperor 7ดาบ โอเค พลังงานดวงคนโสดนะอาจารย์มองแน่นอนแหละ ว่า พลังงานปักนี้ท่านมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของความเชื่อมั่น การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มี ช่องทางในการตัดสินใจ การปรับอารมณ์การ balance ตัวเองที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า โดดเด่นนะไพ่ Chariot กับไพ่ Justice หน้าไพ่คล้ายกันมากโทษทีอาจารย์ขานผิดหรือเปล่า คือไพ่ใบนี้โทษค่ะ บางทีไม่คุ้นเคยกับหน้าไพ่เหมือนกัน มันมีภาพตาช่างนะคะแต่มันเป็นไพ่เป็นอัศวินถ้วยโทษทีค่ะเป็นคนขี่ม้าบินม้ายูนิคอร์นแล้วก็มีภาพตาช่างคือความเที่ยงตรงความยุติธรรมนะคะส่วนไพ่ Chariot เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่เทพเอเลสไพ่นักรบที่ไปรบชนะกลับมาเนาะไพ่ The Magic เนี่ยมันคือไพ่ของความ เลข8ที่เหนือศีรษะคือสติปัญญาเพราะฉะนั้นคนโสดชาวมีนอาจารย์เลยมองไพ่ action 3ใบเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ท่านน่ะ สามารถ control นะ strength คือควบคุมตัวเองได้แล้วสามารถจัดการทำ balance บริหารจัดการ ในสิ่งที่ตัวเอง ปรารถนาและต้องการได้ในทุกสิ่งเลยตอนนี้นะคะ มันสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเป็นความเจ็บปวดที่เจอไพ่สี่ดาบคือมันจบไปแล้วนะอาการไพ่นี้ แต่ณตอนนี้7ดาบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท่าน อยากที่จะเปิดความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะเปิด ความต้องการของตัวเองอ่ะจะไม่ ปิดนะคะคือไพ่ใบนี้อาจารย์มองเปิดนะเปิดเพราะอะไรชายกระโปรงเปิดเป็นหลายชั้นเลยแต่มันอาจจะมี บางชั้นที่ยังไม่ได้เปิดทั้งหมดมันก็อาจจะสื่อถึง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยท่านอาจจะ เอาเป็นจุดสำคัญสักจุดหนึ่งที่ท่านอาจจะเขาเรียกว่าคัดสรรหรือเลือกเฟ้นกับคนที่เข้ามาพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นในปักนี้รับรองคนเข้ามาเยอะก็ได้ เนื้อหอมนะคะอาจารย์มองเนื้อหอมจนยากที่จะตัดสินใจเพราะตัวท่านเองจะอยู่ในอาการคือราศีมีนอย่างน้อยก็เป็นดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนเนาะและเป็นภพวินาศเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างสุขุมลุ่มลึก นะคะมีอะไรที่มันมีความในใจเยอะมีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าแสดงออกทั้งหมดหรอก ดาวพฤหัสเหมือนกันระหว่างมีนกับธนูแต่คนละอย่างนะในความคิดความรู้สึกของชาวมีนนะจะคนละบทบาทเลยเพราะฉะนั้นชาวมีน ราศีมีนนะจะเป็นราศีที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก่งมาก ใครก็อ่านท่านไม่ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะอาจารย์เลยมองว่าท่านก็จะเหมือนปิดบังใจตัวเองพอสมควรไม่ได้เปิดง่ายๆ นะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นตัวเอง นะก็ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้นั่นแหละแล้วก็เลือกเฟ้นในสิ่งที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นปักนี้อาจารย์ไม่ได้ฟันธงว่าท่านจะ เจอความรักและเป็นความรักทันที เพราะท่านเองก็อาจจะมีคนที่เข้ามาเพราะท่านเองก็หวังผลประโยชน์ด้วยนะ คนที่เข้ามาต้องเอื้อผลประโยชน์กับท่านด้วยนะท่านไม่ได้จะบูชาความรัก กินอุดมคติเหมือนที่อาจารย์อ่านมาเมื่อกี้สำหรับดวงคนมีคู่นะเนี่ยคือมันจะเป็นคนละโหมดนะคะบอกก่อนณตอนนี้คนโสดชาวมีนจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาต้องตอบสนองในเรื่องของผลประโยชน์หรือช่วยเหลือเกื้อกูลท่านได้ จะไม่ได้แบบกินอุดมคติเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ย จะต้องแสดงให้ท่านเห็นเลยว่า เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรมนะ มันต้องชัดเจนนั่นเองนะคะท่านถึงจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในหัวใจของท่านได้นะไพ่จะบอกประมาณนี้โอเค เรามาดูไพ่ สรุปและเป็นไพ่คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ค่ะ สำหรับชาวมีนทั้งคนโสดและคนมีคู่นะไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าความเชื่อใจค่ะ trust แล้วก็ chemistry ไพ่ก็น่าจะแนะนำว่า คนที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องมี พลังงานที่มันตรงกันนะมันจะดึงดูดเข้ามาแหละท่านจะสัมผัสได้ไพ่จะแนะนำบอกงั้นและจง โปรดที่จะต้องเชื่อใจกันด้วยนะคะ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันการหวาดระแวงมากเกินไปก็ไม่ได้มีผลดี นะคะแล้วไพ่ก็ยังแนะนำว่าคนที่ใช่เนี่ยเขาจะเข้ามาหาท่านเองโดยที่ท่านไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหาเขาค่ะ โอเค ขอไพ่เติมใจ ทิฐิ ข้อความบอกว่าเปิดใจรับฟังคนรอบข้างบ้าง อย่าให้ความคิดของเรามาปิดกั้นอะไรใหม่ๆ เพราะบางครั้งแรงบันดาลใจอาจมาจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ